ว่าแต่บ้านที่นี่แพงหรือเปล่า
อะไรนะ
บ้านที่นี่ราคาเท่าไหร่
มันมีตั้งแต่70,000ถึง150,000มั้ง
โอ้โห
ก็เอาจริงๆถ้าทำกันแป๊บเดียวก็ได้บ้านแล้วแหละถ้ามีคาราวานกันนะ
อืม
วันเดียวก็ได้บ้านแล้ว
อืม
ที่นู่นก็คงเป็นอาทิตย์หรือเปล่า
อาจจะเป็นเดือนหรือเปล่า
โอ้โหเป็นเดือน
ไม่รู้เหมือนกันน่ะ
เฮ้ยอ่า
รุ่นรุ่นรุ่นท่านซื้อแถวไหนไว้อะ
บรื่นบรื่น ข้ายังไม่มีคาราวานเลย
อืมแล้วบอกซื้อบ้านแล้วขี้โม้นี่นะ
ไม่นั่นมันบ้านสำหรับคาราวาน
อ้าวแล้วบ้านแล้วท่านมีบ้านอะไร
บ้านสำหรับคนทั่วไป
มีด้วยเหรอ
ใช่มีดิ
ราคา70,000น่ะเหรอ
มากกว่านั้น
เอ๊ะเท่าไหร่
เป็นแสน
อืม แพงจัง
ข้าหาได้
อืม
ถ้าข้ามีความพยายามมีเป้าหมายนะ
อืม
ข้ามีสองหลังด้วยแบ่งให้เจ้าหลังหนึ่ง
เวอร์น่ะ
จริง
แล้วแบ่งให้ได้เหรอแบ่งยังไง
ก็ยื่นกุญแจให้
อืม
เจ้าจะไป แต่งหน้าใช่ไหม
ใช
เดี๋ยวข้าพาไปร้านที่ดีที่สุดในเมือง
่
Texas
ว่าจะซื้อไปกดเงินแล้วก็ซื้อเครื่องสำอางไว้ก่อนเพราะถ้าเกิดแต่งมันน่าจะใช้เวลาเยอะอยู่ เดี๋ยวท่านจะเสียเวลา
อืม ไม่เสียเวลาหรอก
อื
ถ้าอยู่กับเจ้าเนี่ยไม่เสียเวลาหรอกคุ้มค่าด้วยซ้ำ
ม ว่าน่ะ
จริง
อืม
แต่งไปเลย2 ชั่วโมงข้าก็อยู่ได้
<laughs> อืมว่าแต่ท่านใช่ไหมที่ ในวันแรกที่หนูมาทำงานที่ซาลูนน่ะแล้วท่านก็บอกว่า ลอง ลองอะไรนะ
หืม
ลองอัปเกรดเป็น พนักงานเด็กเอ็นน่ะ
หา
ใช่ไหม
ไม่ใช่
เอ๊ะไม่ใช่ท่านเหรอ
ข้าแค่บอกว่างานมันน่ากลัวนะ
อื
เจ้ายัง
ม
ละอ่อน เจ้าจะไหวหรือเปล่า ข้าจะให้เจ้าไปทำอย่างนั้นทำไมล่ะ
ไม่ไหว ไอ้ท่านไปไหนอ่ะ
ก็นี่ไง เฮ้ยเจ้าต้องธนาคารก่อนใช่ไหม
ไม่ ต้องไปธนาคารแล้วเราก็ต้องไปร้านตัดผม
ธนาคารอยู่นี่
แต่เสื้อผ้าไม่มี
ทำไมหรือเด็กเอ็นคืออะไร
เด็ก entertain ไง
อ๋อ entertain
ใช่
ไม่ค่ะแค่ถามว่าเจ้าถึงขั้นไหน entertain อะไรหรือเปล่า
อ้าววันนั้นน่ะเหรอที่ถามมานะ
ใช่ ใช่ เพราะว่าพนักงานซาลูนเขามีสองขั้นหรือเปล่าขั้นที่เป็นแค่พนักงานเด็กเสิร์ฟกับ สาย entertain
อืมใช
ข้าก็เลย่ถามว่าเจ้าเป็นแบบไหน ทำไมหรือ
แค่อยากรู้เฉยๆนะ
ก็ยังไม่เคยเห็นใช่ไหมว่าเขาทำงานกันยังไง
อ่าไม่เคยเห็นน่ะ
อืมดีแล้วที่ไม่เห็น
ท่านเคยใช้บริการหรือเปล่า
ไม่เคย
เอ๊ะว่านะ
ฉันจะใช้ทำไมฉันไม่ใช่คนแบบนั้น ฉันแค่ไปได้ยินมา ฉันถึงบอกไงว่า sheriff คือลูกค้าประจำที่นี่ หน้าเหมือนผู้ชายมากเลยนะ หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบหรือเปล่า
หวานเจี๊ยบโอ้โหนี่หวานเจี๊ยบเลย
หวานเจี๊ยบหรือเข้มไปหรือเปล่านะ หรือว่ากำลังดี
อืมอย่าถามข้าเลยแต่สายตาข้าไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้น
อ้าว
เลือกสิ่งที่เจ้าชอบซะ เลย
ไหนพาไปดูบ้านหน่อย
ได้เลย อยู่แถวนี้แหละ
อืม นอกจากค่ะหน้าหนูจะหวานเจี๊ยบแล้วหนูเองก็หวานเจี๊ยบเหมือนกัน
โอ้เจ้าเรียนรู้มาเยอะนี่ หวานเจี๊ยบจริงๆด้วย
อืม
เอ๊ะบ้านไข่ตรงไหนนะ
รึมรึมรึม
รื่นรื่น
รึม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  รึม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  รึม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 
อ๋อมันอยู่ข้างกันอะหลังนี้ต่างหาก
อืม
นี่แหละ
ว้าว
ฮึบ
ว้าว
เป็นไง
สวยมากๆเลยอ่ะ โอ้
ไม่ใช่บ้านกู
ดูดี
ใช่มีหลายห้องด้วยถ้าเจ้าเดินไปมาคนเดียวเจ้าระวังหาทางออกไม่ได้ละกัน
ว้า ว <laughs> หลงทางเลยใช่ไหม
ห้องมันเยอะ ใช่มีสองชั้นด้วย
ว้าว
ที่ห้องทำงานข้า เท่นะ ที่ตรงเนี้ย
มีบางห้องล็อกด้วยอ่ะ
น่าจะ แม่บ้านน่าจะล็อกทิ้งไว้นะ
อ๋อ
เจ้าลองขึ้นไปชั้นสองหรือยัง
แปลว่า ท่านยังแปลว่าท่านก็เข้าไม่ได้เหรอ
ใช่แล้ว
อ้าวบ้านตัวเองแท้ๆ
อยู่ในช่างน่าจะยังไม่มาทำนะ
อืม โอ้บ้านสีชมพูซะด้วย
ใช่เจ้าชอบหรือเปล่าล่ะ
ชอบมากๆเลยอ่ะ ว้าว อันนี้ก็เข้าไม่ได้แฮะ
อันนี้เข้าได้ นี่น่าจะเป็นห้องนอนเจ้า
อันไหน
นี่ไง
อืม
อ้าว เจ้าเลือกเลยเจ้าอยากได้ห้องไหน
อ๋อ ห้องนี้สวยจัง
ใช่แล้ว
ว้าว
เตียงแบบลักชัวรี่ด้วย
มีอ่างจากุชี่ด้ว
อ่างจากุชชี่ใช่แล้ว
ย ว้าว
อุ้ย นี่น่าจะเป็นทาง โอ้ไม่ได้
อื
นี่ฉันมีสวนหลังบ้านด้วย
ม ว้าว กระโดดลงไปเลยได้ไหม
ได้สิไม่เจ็บหรอก
เฮ้ย จริงเหรอ
นี่เดี๋ยวข้าโดดให้ดู
จริงนะ อ้าว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรข้าสบายดี
เลย อืมเจ็บเลย
อืม
ลงไปว่ายน้ำได้หรือเปล่า
อืมมันยังไม่ลึกขนาดนั้นนะ
โอ้
ตกปลาได้ด้วย
ว้าว เยี่ยม โอเคไหม
มี
ว้าว
ไว้เดี๋ยวข้า
เยี่ยมไปเลย
ทำงานหาเงินซื้อเรือมาแล้วกัน
อืม
ไอ้เคตรงนี้เหรอ อุ้ยนั่นไง
ไหน
นู่นไง นู่นไงเห็นหรือเปล่า
อีตรงไหนของนาง ถ้าหนูลงไปมันจะมางับหนูหรือเปล่าอ่ะ
ข้าว่าเจ้าอย่าเลย นั่นไงหัวมันโผล่มานั่นไง
อ๋อเห็นแล้ว
ใช่แล้ว
นี่ ล่อเหยื่อให้มาว้ายกำลังกลัวกลัวกลัว
<gasps>
กลัวกลัวกลัว
มันมีสองตัวด้วยนะ
ว้ายสองตัวเลย แต่ว่ามันจะไม่ขึ้นมาในบ้านหรือเปล่า
มันไม่ขึ้นนะมันเป็นยามเฝ้าบ้านนะ
อ๋อ
เวลาใครคิดจะ มาว่ายน้ำแถวนี้ ก็จะโดนไอ้เข้งาบไป
อืม
เป็นไงหลังนี้
สวยมากๆเลย
มีอีกหลังหนึ่งใหญ่โตกว่านี้อีกนะ
ว้าว ใหญ่กว่านี้อีกเหรอ
ใช่แล้ว โอ้
เริ่มเริ่ม
ปรึ้นปรึ้นนะ
เริ่มก็เป็น ว้าวมีใบไม้สีชมพูด้วย สวยจังเลย
มันชื่อว่าดอกลิลลี่นะ
ว้าว
อีกหลังหนึ่งอยู่ไม่ไกล
อืม
ข้าเจ้าจะชอบหลังนี้ อึจฉา
เริ่มเริ่มเริ่ม เริ่ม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 
บรึ้นบรึ้น
เริ่ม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  เริ่มเริ่มเริ่ม ว้าวหลังนี้เลยเหรอ
ใช่
โอ้โห
อือ ฮึด
ว้าวสวยมากๆเลยอ่ะ โอ้
เรียกได้ว่าคฤหาสน์ย่อมๆเลยแหละ
อืม อืมห้อง องครัว มีชั้นสองขึ้นจากตรงนี้ได้ด้วยเหรอ
ใช่
แล้วขึ้นจากข้างนอกหรือเปล่า แล้วห้องนี้เป็นอะไรนะเหมือนกันหรือเปล่าอ๋อ แบบนี้เอง รุ่ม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 ้
โอ
โอ้เดี๋ยวเราดูชั้นล่างให้หมดก่อน เอ๊ะมีคนอยู่ด้วยเหรอ
นี่คือคนงานของฉันเองแหละ
มาได้ยังไงอ่ะ เขามาได้ยังไงอ่ะ
น่าเป็นพนักงานดูแลบ้านหลังนี้นะ
อ๋อสวัสดีค่ะคุณลุง
เขาไม่ค่อยคุยกับใครนะ
อืม
น่าจะพูดไม่ได้ด้วย
ท่านตะโกนคุยหน่อยไม่ค่อยได้ยินเลย
ได้เลย
ฮะห้องนี้เหรอ
ห้องลับนะ
อืม รับแบบไหนอะแบบห้องเชือดหรือเปล่า
เจ้าเห็นข้าเป็นคนยังไงเนี่ยให้ตาย
<laughs> ก็แค่ถามดู
ห้องลับเฉยๆไม่เป็นของ
อ๋อ
เก็บของอะไรงี้ไง
บันไดทุกอันเชื่อมไปข้างบนเดียวกันใช่ไหม
ใช่แล้ว
อืม
นี่อะไรอ่ะอุ้ย
ว้า
อ๋อ
ว
ห้องครัวนี่จะเป็น เอาไปดัด
<laughs> รุ่ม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  สวยมากๆเลยอ่ะ
ใช่แล้ว
อืม
ชั้นสองสวยกว่า
อืม
โดยเฉพาะห้องนี้เดี๋ยวพาไปดู ข้าจองห้องนี้ไว้ให้เจ้า คือชา
ว้าว ว้าว สวยมากๆเลยอ่ะ
ใช่แล้วมา
ตรงนี้คืออะไรอะ
ระเบียง
ว้าว โอ้ อากาศดีเลยอ่ะ
ใช่แล้ว ที่นี่ด
ว้า
ี
ว อืม
อันนี้ข้างหลังสินะ
แล้วห้องนอนอ่ะอันนี้ไม่ใช่ห้องนอนเหรอ
ไม่มีเตียงใช่ไหมล่ะ
อืม
เอ้ยใครมาล็อกประตูนี้เนี่ยให้ตายสิ
อ่าเข้าไม่ได้ อีเดี๋ยวนะตรงนั้นมีอีกห้องหนึ่งหรือเปล่า
ลองไปดู
นี่เรามาจากตรงไหนนะจำไม่ได้
นี่ไง
เราออกจากทางข้างตรงนี้จะมีตรง เอ้า
นี่คือการเปิดประตูโดยการกระแทกสินะ
<laughs>
ฮึ
รึมประตูนี้
ข้าว่าเจ้าหลงแล้วแหละ
ต้องทำยังไงถึงจะเปิดประตูได้อะ
อืมข้าก็ไม่แน่ใจนะต้องให้รัฐบาลเขามาแงะให้ฮะ
อืม
มันอยู่ในเนี่ยการควบคุมของข้านะ จุดขายของที่นี่คือสวนหลังบ้านนะ
ไหน
นี่ไง
รึมรึมรึม รึม
ย่าอุ้ยกระจก
รึม ว้าว ว้าว
เป็นไงล่ะ
ว้าวสวยมากๆเลยอ่ะ โอ้ ว้าว
<laughs> จะดูตื่นเต้นดี
ตื่นเต้นมากๆเลยอ่ะ
ตื่นเต้นปลอมปะวะไม่รู้เหมือนกัน
ว้าว
โอ้อย่าว้าวเกินเลยหล่นลงไป
<laughs> ว้าว สวยมากๆเลยอ่ะ
เป็นไง บ้าน
สวยมาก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  ว้าว
ที่ตรงนี้เหมาะแก่การ
สุดยอดไปเลยอ่ะ
เหมือนแต่งงานสถานที่แต่งงานเลย
อ้าว
มีใครมาแต่งงานที่นี่หรือเปล่า
<laughs> นอกจากแต่งงานก็เอาไว้ทำอย่างอื่นได้
ใช่แล้ว เป็นงานเลี้ยงก็ได้เนี่ยบรรยากาศได้เลย
ใช่ หรือจะเป็นแนวคนที่ชอบทำอะไรข้างนอก ริมระเบียง ขอบตรงนี้ได้หมดเลย
ฮะ เจ้าหมายถึงอะไร
หมายถึงว่านั่งเล่นไง
อ๋อนั่งเล่น
อืม นี่มันเข้าไม่ได้แฮะ
อันนี้เหมือนเป็นวงนักดนตรีหรือเปล่า
อ๋อ เข้าทางปกติน่าจะไม่ได้น่าจะต้องปีนเข้าทึบ อืม
มีโน้ตอะไรด้วยเนี่ย มันคือโน้ตเพลงอะไรเนี่ย
อื
ซิมโฟนี
ม ใช่เหรอ
ใช่แล้ว
อื
ลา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 อุ้ย
ม อ้าว
เออ ไง ถูกใจบ่
มากๆเลย
มีของกินด้วยเหรอเฮ้ยนี่มันเหมือนสลัดที่ร้านเจ้าทำเลย
อืม <laughs>
เหมือนเลย
สวยมากๆเลยอะ ต้นไม้ต้นใหญ่
ใช่ อยากไปบ้านต้นไม้ป่ะล่ะ
ว้าว อืม เดี๋ยวดูส่วนข้างๆ รุ่มรุ่มรุ่ม อืม แต่ว่าถ้าเกิดเป็นบ้านประชาชนไม่สามารถเก็บของได้เหรอ
ไม่ได้
ว้าว ต้องเป็นบ้านคาราวานเท่านั้นสินะ
ใช่แล้ว
อืม
ดอกไม้สีชมพู
ดอกไม้ก็น่ารัก
ฮึ่มฮึ่ม
ว้าวสวยมาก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 
ใช่ไหมล่ะ
ใช่
น่าจะมีกันหลายๆคน
รู้สึกแถวนี้สดชื่นมากๆเลยอ่ะ
ใช่ข้าก็ชอบอยู่แถวนี้แหละ
อืม
เจ้าจะไปหรือยัง
กำลังจะไปแล้ว
ถึงเวลาแล้วสินะ งั้นข้าไปส่งเจ้าก่อนละกันเจ้าจะไปที่ไหน ที่รถไหม
ได้ เวลาเข้ามาจะได้ไปทำงานเลย
ได้เลย ข้าจะคิดถึงช่วงเวลาเหล่านี้ไว้
คิดถึงไว้เยอะๆเลย แล้วแบบนี้ตอนจ่ายภาษีบ้านมันไม่แพงเหรอ
แพงสิ
ว้าว
หลังใหญ่ขนาดนี้ แต่ไม่มีปัญหาหรอก
อืม
เดี๋ยวมันก็จะมีผู้คนมา
อืม มาอยู่ด้วยอะเหรอ
ใช่ แต่ห้องนั้นข้าสงวนไว้ให้เจ้าแล้ว
อืม ห้องนี้บ้านหลังที่สองอะเหรอ
ใช่ เจ้าอยากได้บ้านหลังไหนล่ะ
เหมือนว่า เหมือนว่าหลังที่สองมีห้องอันเดียวหรือเปล่าแต่ไม่มีเตียงนอน
งั้นหลังแรกน่าจะเยอะกว่า หลังแรกมีหลายห้องเลย
ใช่ ว้าวเสียงจระเข้
อืม
เมื่อกี้ กรืดเลยอ่ะ
น่าอยู่ในน้ำละมั้ง
ใช่ใช่สินี่นะ
อู้แสบตาชะมัดเลย ข้าจะไม่บอกลาเจ้า เพราะข้าคิดว่าเราคงอุ้ย
ไม่จำเป็นต้องบอกลาเลย
อุ้ยนั่นอะไรอ่ะ
หมูหรือเปล่า
น้อง
ท่านไม่จำเป็นต้องบอกลาหนูก็ได้เพราะยังไงเราก็ต้องเจอกันอยู่แล้ว
ใช่แล้ว ดังคำวลีที่กล่าวไว้ว่า It's never goodbye
เพราะว่า ไม่มีการจากลา
ใช่แล้ว ไม่ว่าเจ้ากับข้าจะห่างไกลเศษ1/4ไมล์
อืม เฮ้ <laughs> อันนั้นมันอยู่ในอีกยุคนึงหรือเปล่า
นักกวีเขาได้กล่าวไว้น่ะ
สี่เสาไฟ
เจ้าเรียนรู้ไวดีนี่ ให้ตายสิ แล้วมันก็จะมี ฉากหนึ่งที่เราขี่ม้ากันไปคนละทาง
<laughs> ดือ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 
ตื้อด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 ื้อ จบด้วยคำเท่ๆว่า เจ้าจะเป็นน้องสาวข้าตลอดไป
อืมแน่นอน แต่จากวันนี้ที่ ท่านเอเดนทักเราแบบนั้นน่ะเขาน่าจะเห็นท่านน่าดูเลยนะ
ปกติ
อืม ปกติที่เขาหึงอะเหรอ
ใช่เขาหึงทุกคนแหละ ทุก
<chuckles>
ข้าชินแล้วล่ะนั่นไงอยู่นั่นหรือเปล่า
อืม ท่านอาจจะต้องชัดเจนกว่านี้หรือเปล่า
ข้าก็บอกแล้วว่าเจ้าเป็นน้องสาวข้า
ใช
แต่ก็อย่างล่าแหละแรกๆเขาก็อาจจะยัง
่
ไม่ชินนะนะ
อาจจะเพราะว่าอย่างวันนั้นน่ะท่านเอได้ก็ถามเหมือนกันว่าเราอยู่ด้วยกันทั้งวันเลยเหรออะไรแบบเนี้ย
อืม
อืม เดี๋ยวจะไปตีตั๋วหลังร้านแล้วอะ
ได้เลย
โอเค ไปเจอกัน
<laughs> ไว้เจอกันข้าจะคิดถึงเจ้า
โอเค ได้เลย